của quá chơi lắm nha blah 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 Nó. blah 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 วัวหนิเลยัวัวหนเลยแยกตัวเกา่าอนี่สงกดูตัวเกาเหรอทำไมจะต้องหน้าดดูรดูตัวเกาเหรอทไมจะเป็นหน้าดนอยกลัวแหละกลัวเลยแหละขยัเลยี่

ทักอิ่มแล้วนู่นมันกินแล้วตัวนั่นกินแล้วพ้อแล้วมันนักแล้วไปเอาไปจานได้ปรีนะนานมันให้รับละมันอิ่มแล้วมันจะงวงนอนอิ่มแล้วมันจะรับละได้กินก่อยค่ะฝังไปนี่ก่อยเป็นตัวตัวไปกันหนึ่งเลยะกี่ห้องเสียงดีเนี่ยเล่นหนึ่งเลย